พระราชพรหมยาน หรือท่านมหาวีระถาวโร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นพระภิกษุเถรวาทฝ่ายมหานิกายอดีตเจ้าอาวาสวัดจันทาราม หรือวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานีท่านมีชื่อเสียงในด้านการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานและวิชามอนมยิตทำให้มีฤทธิ์ทางใจ หลังการมรณภาพสังขารร่างกายของท่านมิได้เน่าเปื่อยอย่างศพของคนทั่วไป และได้มีการเก็บรักษาไว้ที่วัดท่าสุง จนถึงปัจจุบันนี้ต่อไปนี้เป็นประวัติโดยสังเขปของท่าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2460 ตำบลสาลี อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเดิมชื่อสังเวียนสังสุวรรณเป็นบุตรคนที่3ในจำนวน 5 คน ก่อนที่พระราชพรหมยานจะเกิดนั้นมารดาของท่านฝันว่า เห็นพระพรหมมีสีเหลืองเป็นทองคำเหมือนพระพุทธรูปนอนลอยไปในอากาศมีเพชรประดับแพรวๆทั้งตัวเข้าทางหัวจั่วด้านทิศเหนือเข้ามานั่งที่ตักท่านมารดาก็กอดไว้แล้วก็หายเข้าไปในกายเมื่อเกิดมาใหม่ๆ หลวงพ่อเล็กเคสโรซึ่งมีฐานะเป็นลุงได้กล่าวว่าเจ้าเด็กคนนี้มาจากพรหม ดังนั้นจึงให้ชื่อว่าพรหมและต่อมาภายหลังคนที่จดสมโนครัวเขามาเปลี่ยนชื่อให้เป็น สังเวียน ท่านยายกับชาวบ้านเรียกว่าเล็ก ส่วนท่านมารดาและพี่ๆน้องๆเรียกว่าพ่อกลาง 6 ขวบท่านเข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนประชาบาลวัดบางนมโคอำเภอสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนจบชั้นประถมปีที่ 4 เมื่ออายุ 15 ปีเข้ามาอยู่กับท่านยายที่บ้านหน้าวัดเรไรอำเภอตลิ่งชัน จังหวัดธนบุรี และได้ศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณอายุ 19 ปีเข้าเป็นเภสัชกรทหารเรือสังกัดกรมแพทย์ทหารเรือพออายุได้ 20 ปีอุปสมบท เป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2480 ที่วัดบางนมโคอำเภอสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระครูรัตนาภิรมย์เป็นพระอุปัชฌาย์พระครูวิหารกิจจานุการ ปานสนนโท เป็นพระกรรมวาจารย์และพระอาจารย์เล็กเกสโรเป็นพระอนุสาวนาจารย์ต่อมาได้ศึกษาพระกรรมฐาน จากครูอาจารย์หลายท่านอาทิหลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโค หลวงพ่อจงพุทธโสโรวัดหน้าต่างนอก พระอาจารย์เล็กเกสโรวัดบางนมโค พระครูรัตนภิรมย์วัดบ้านแพน พระครูอุดมสมาจารย์วัดน้ำเต้า หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อหนงอินทสุวโนวัดอัมพวัน วัดคลองมะดัน และหลวงพ่อเรื่องวัดใหม่พินสุวรรณ ในพุทธศักราช 2511 จึงมาอยู่วัดท่าสุงบูรณะซ่อมสร้างและขยายวัดท่าสุง จากเดิมพื้นที่ 6 ไร่เศษ จนกระทั่งมีบริเวณพื้นที่ประมาณ 289 ไร่พุทธศักราช 2527 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระสุธรรมยานเถรถันพุทธศักราช 2532 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชาที่พระราชพรหมยานไพศาลภาวนุสิทธิ์มหาคณิตสอนบวรสังฆารามคำวาสีวันที่ 30 ตุลาคม 2535 พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้อาพาธด้วยโรคปอดบวมอย่างแรงและติดเชื้อในกระแสโลหิตเข้ารักษาที่โรงพยาบาลศิริราชและมรณภาพ ที่โรงพยาบาลศิริราชตลอดระยะเวลาที่อุปสมบทอยู่หลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ทำหน้าที่ของสงฆ์ในพระพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์กล่าวคือด้านชาติสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนและจัดตั้งธนาคารเข้าออกเยี่ยมทหารของชาติและตำรวจตระเวนชายแดนหน่วยต่างๆเพื่อปลุกปลอบขวัญและกำลังใจและแจกอาหารยาอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และวัตถุมงคลทั่วประเทศด้านพระมหากษัตริย์ท่านได้สนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยจัดตั้งศูนย์สงเคราะห์ผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ศูนย์ที่ได้ดำเนินการสงเคราะห์ราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 จนกระทั่งมรณภาพ ที่มา www.wikipedia.org www.maticon.co.th คุณวิชัย เทียนถาวร